อุปจารสมาธิเมื่อผู้บริกรรมภาวนาจิตมีอาการสงบเคลิ้มเคลิ้มลงไปแล้วเกิดสว่างตรงนี้สำคัญมากเพราะการบริกรรมภาวนาถ้าจิตสงบแล้วจิตเกิดสว่างขึ้นมาในขั้นนี้จะมีความรู้สึกว่าแสงสว่างมันพุ่งออกจากตาแล้วจะมุ่งตรงไปด้านหน้าในขณะที่จิตสงบลงไปอยู่ในระดับอุปจารสมาธิส่วนมากจะมีลักษณะครึ่งหลับครึ่งตื่นมีสติบ้างไม่มีสติบ้างบางทีก็หลงหลงลืมลืมแล้วก็มีความสว่างเป็นเครื่องหมายความสว่างนี้มีความรู้สึกส่งกระแสออกไปจากทางตาจิตก็พุ่งไปตามแสงสว่างนั้นเมื่อจิตออกไปตามแสงสว่างย่อมเกิดภาพนิมิตต่างๆขึ้นมาเราอาจจะเห็นภาพคนภาพสัตว์หรือเห็นภูตผีปีศาจเราก็จะได้สำคัญมั่นหมายว่าสิ่งเหล่านั้นมาขอส่วนบุญแล้วก็จะได้ตั้งอกตั้งใจแผ่ส่วนบุญให้เขาทั้งหลายเหล่านั้น